สวัสดีครับผมอยู่นาที RRsuperbike ครับผม นี่อยู่กับ Forza สามร้อย ครับปี สองพันสิบแปด ครับผม อันนี้ก็น้องเข้ามาใหม่นะครับ เป็นสีขาวมุกครับผมคาดน้ำเงินนะ เนี่ยให้น้องอาร์มโชว์รูปร่างก่อนนะครับ อันนี้เป็นรถบ้านเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมนะฮะ เดิมเกือบหมดทุกอย่างเลย <laughs> เดิมเลย เดิมจ๋าเลยคันนี้ โอเค ของแต่งหลักๆคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ เป็นรถเดิมรถบ้านเนาะ มีตู้มาแฮนด์มา <laughs> ไม่เป็นมือคลัตช์เดิมนะ ก็ชิวอ่าชิวน่าจะเป็นชิวแต่งปะ อ่าเป็นชิวแต่งเป็นสีใสนะไม่ใช่สีดำนะ โอเคครับผมก็ ดอกยางยังเหลือๆอยู่นะฮะนี่ฮะน้องอาร์มโชว์ดอกยางหน่อย เนี่ยดอกยางเหลือๆเลยอ่านะฮะ ขับได้อีกยาวนะฮะโช้คโช้คเดิมนะคันนี้เดิมๆหมดเลยไม่ได้ทำไม่ได้ อะไรมาเลยนะครับผมอ่ะยางหน้าก็เหลือนะ ถ้าไปบงไปเบรกเดี๋ยวเช็คให้นะครับ ถ้าไม่มีแล้วผมก็เปลี่ยนให้นะตอนส่งรถนะ อ่ะเบาะก็เบาะเดิม โอเคมาดูเลขไมล์กันเลยครับ อ่าเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน นะฮะก่อนสวิตอ่าขอโทษทีก่อนส่งรถเราสวิตให้นะครับเปลี่ยนถ่ายมันเครื่อง เช็คน้ำนะครับแล้วก็ไล่พวกน้ำมันเบรกนะแล้วก็ดูผ้าเบรกให้นะโอเคเดี๋ยวฟังเสียงกันเลยแล้วกัน รอบตัดเลยเหรอ่ะโหดโหดมันรถบ้านนะ เฮ้ยลืมถือเบรกอ่ะต้องจับเบรกก่อนแล้วก็สตาร์ท อ่านะครับรอบเดินเบาก็ยังเงียบๆนะรถจ่ายตลาดนะรถจ่ายตลาดเดี๋ยวเรามาเปิดใต้เบาะให้ดูอีกทีแล้วกันใต้เบาะคือแบบใหญ่มาก เดี๋ยวผมก็ลองเบิ้ลๆให้ฟังนะครับว่าเครื่องมันใช้งานได้นะ อ่าเนี่ยอันนี้ นะฮะเร่งล้อหมุนปกตินะครับผมไม่มีปัญหาแน่นอน โอเคครับผม โอเค คันนี้ออกรถที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนประมาณ สองพันสี่ร้อย นะยื่นได้หกสิบงวดหรือห้าปีนั่นเองได้ไปคุ้มคันนี้เป็นรถบ้านนะครับรถจ่ายตลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดใต้เบาะให้ดูดีกัน ว่าเบาะมันใหญ่มากขนาดไหน อ้าวไม่กุญแจไม่ได้วะอ่ะโอเคมาละ โอเค เนี่ยฮะเบาะมันใหญ่มากนะฮะ ผมชอบตอน เอาไปซื้อเบียร์นะครับไปใส่ได้หลายขวดไม่ใช่ผมชอบเอาไปซื้อน้ำมันเครื่องบ่อยนะครับก็ยกมาลังสองลังเลยก็ยัดในนี้ได้เลยเก็บได้สบายครับผมไงก็ถ้าสนใจติดต่อทางเพจ RRsuperbike หรือเซลล์ที่ขายอยู่ได้เลยนะฮะคันนี้ได้ไปคุ้มกับผมรถบ้านใครที่หารถใช้งานขับไปทำงานขับไปสอนขับไปรับสาวรับหญิงครับนั่งได้ สามสี่ คนคันนี้เลยครับ Forza สามร้อย ปี สองพันสิบแปด รับจบครับผมสวัสดีครับ